ถือเป็นข่าวดีที่ทำเอาแฟนละครและคนในวงการบันเทิง ยิ้มตามเลยทีเดียวสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่ หนึ่ง วรเชษฐ์ นิ่มสุวรรณ หรือที่หลายคนคุ้นในชื่อ ภาสวร บวรกีรติ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพระเอกเจ้าบทบาท แต่ปัจจุบันเบนเข็มมาทำงานเบื้องหลังในฐานะผู้กำกับการแสดง ล่าสุด หนึ่ง วรเชษฐ์ได้เข้าพบอาตู่ นพพลโกมารชุน ผู้ใหญ่ที่ตนเคารพรัก เพื่อมอบการ์ดเชิญงานแต่งงานสุดพิเศษ ซึ่งทำเอาอาตู่ถึงกับซึ้งใจ และได้โพสต์ข้อความเล่าย้อนความหลังลงโซเชียล อาตู่เล่าว่า หนึ่ง คือลูกศิษย์รักที่เคยร่วมงานกันตั้งแต่ละคร สุดแต่ใจจะไขว่คว้า เวอร์ชั่น หนุ่มเสก ผลงานแรกในวงการ ก่อนจะมีโอกาสทำงานร่วมกันอีกหลายเรื่อง รวมถึงละคร จันกระพ้อ ที่หนึ่งรับหน้าที่ผู้กำกับร่วมกับค่ายเป่าจินจง พร้อมกันนี้อาตู่ยังชื่นชมลูกศิษย์คนนี้ว่าเป็นคนดี มีความมุ่งมั่น อดทน และมีน้ำใจ จึงรู้สึกปลื้มใจมาก ที่วันนี้ได้เห็นก้าวสำคัญในชีวิตของหนึ่งวรเชษฐ์กับการสร้างครอบครัว และอวยพรให้เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความสุขตลอดไป ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่าประทับใจ ที่แฟนๆ ต่างร่วมยินดีกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ของพระเอกรุ่นใหญ่คนนี้